พี่คะหนูขอจ่ายร้อยหนึ่งก่อนนะคะ อีกยี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวเอามาให้
ทำไมล่ะคะ
พอดีแค่ขี่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจจะแวะ
อ๋อ
วันหลังถ้าได้ผ่านมาจะเอามาให้นะคะ
ค่ะ
พี่คะจ่ายก่อนสองร้อยอีกห้าสิบเดี๋ยวเอามาให้
ทำไมอีกล่ะคะ
ยังไม่กดตังค์เลยค่ะ มีติดตัวแค่สองร้อย
อันเดิมก็ยังไม่จ่าย
พี่คะพี่คะพอดีหนูรีบเดี๋ยวเอามาให้อีกห้าสิบ
เดี๋ยวค่ะ
เอามาให้อยู่แล้วค่ะพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
ที่นี่รับโอนค่ะ ไม่มีเงินสดก็โอนได้
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตค่ะ โอนไม่ได้
ที่นี่มี ไวไฟ ค่ะ เดี๋ยวกดให้ มีเน็ตแล้วค่ะ รบกวนโอนอันที่ค้างวันก่อนๆให้ด้วยนะคะ
น้องคะ น้ำหอมอยู่โซนไหนคะ เออ ตรงไหนนะคะ น้อง น้องคะ แล้วแป้งอยู่ตรงไหน ของมีตั้งหลายอย่างชี้มาเลยไม่พูด จะรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน คิดตังค่ะน้อง พนักงานร้านนี้เขาเป็นอะไร
เจ๊ลุกออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหมจะกวาดร้านเร็วๆ
จ้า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 
เจ๊บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาหวีผมแถวนี้มันกวาดยาก
ขอโทษจ้าขอโทษจ้าเดี๋ยววันหลังเจ๊ไปหวีในห้องน้ำละกัน
จะไปหวีในห้องน้ำได้ยังไง เดี๋ยวท่อก็ตันอีก ยุ่งยากเข้าไปอีก รู้ไหมว่าใครเป็นคนล้างห้องน้ำก็หนู
จ้าจ้าจ้าขอโทษจ้าแล้วเจ๊จะไปหวีที่ไหนได้เนี่ย ชมพู่จ้าพื้นมันเปื้อนอ่ะมาทำความสะอาดให้เจ๊อีกสักรอบหน่อยนะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามา กวาดวันละสิบรอบมันก็ไม่สะอาดหรอก
แม่ค้ามีแป้งเย็นทเวลพาดขายไหม
จะเอาสีไหนกำลังจะเติมเนี่ย
แล้วสีไหนมันเย็นกว่ากันและมันหอมกว่ากันล่ะแม่ค้า
มันก็เย็นทุกตัวนั่นแหละ สีม่วงน่ะหอมสดชื่น สีชมพูน่ะหอมสะอาด ส่วนสีฟ้าน่ะทาแล้วเย็นเลย หอมนานสิบชั่วโมงเลยนะ
งั้นเอาสีฟ้านี่แหละแม่ค้าเอาตัง
มาจ่ายอะไรตรงนี้ไปจ่ายกับเจ๊ที่เคาน์เตอร์นู่น
เจ๊ทำไมพนักงานเจ๊ปากจัดจัง
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่เขาขายของเก่งนะคะแต่ละเดือนเนี่ยยอดขายพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
ปากจัดขนาดนี้ ถ้าลองไม่ซื้อดูสิมันจะด่าเอา
แล้วเขาเก่งมากเลยนะคะคนเดียวอ่ะทำได้ทั้งร้านตั้งแต่พนักงานยันแม่บ้านค่ะแต่เสียอย่างเดียวอ่ะปากจัดนิดหน่อยทนทนเอาค่ะ
ขนาดนี้ไม่หน่อยละมั้ง
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสายห้านาที
ขอโทษค่ะเจ๊วันหลังจะพยายามปรับปรุงใหม่นะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสายสามสิบนาทีเลยนะชมพู่
รถติดจะตายเจ๊ใครจะมาทัน ขี่รถมานะไม่ใช่เหาะมา หนูสายสามสิบนาทีก็บุญแล้ว โอ๊ยปัดฝุ่นจะปัดแรงอะไรเนี่ย ฝุ่นมันเข้าจมูกเนี่ย
ก็ฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นเยอะก็ค่อยๆปัดสิมันโดนฉันเนี่ยฉันยิ่งเป็นภูมิแพ้อยู่
ชมพู่ช่วยเราจัดล็อกนี้ใหม่หน่อยนะ
ล็อกใครล็อกมันสิจัดเองนะฉันไม่ได้ว่างงานฉันก็เยอะเหมือนกัน งานก็งานตัวเองไม่ให้คนอื่นช่วยอีกไม่มีสมองหรือไง โอ๊ยพี่พรทำไมทำงานขวางทางคนอื่นแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่เช็ดฝุ่นอยู่
ก็ดูหน่อยมันขวางทางเดินไม่เดิน แก่แล้วยังไม่มีสมองอีกยายเถ่าเอ้ย
ชมพู่จะพูดอะไรก็ให้เกียรติหน่อยพี่พรอายุเท่าแม่เธอเลยนะ
แล้วเจ๊จะยุ่งอะไรหนูด่าเจ๊หรือไง ก็ไม่นี่
ด่าหมดไม่สนหัวงอกหัวดำ ถ้าไม่ติดว่าทำงานดีนะ ฉันเอามันออกตั้งนานแล้ว
พี่รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
แคบหมู ไม่เอาหรอกอ้วน
ไม่เป็นไรค่ะ เออที่ร้านเห็นติดป้ายรับพนักงานใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ แต่รับพนักงานขายเครื่องสำอางนะ ไม่ใช่แม่บ้าน
หนูขอสมัครได้ไหมคะ พอดีช่วงนี้หนูตกงาน
ดูสภาพน้องสิ มาขายเครื่องสำอางใครจะกล้าซื้อ กลับไปขายแคบหมูของน้องต่อเถอะจ้ะ
นิวได้ยินว่ามีคนมาสมัครงานเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะเจ๊ พอดีหนูมาขายแคบหมูเจ๊รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
น่ากินจัง เอาเอาเดี๋ยวเจ๊ช่วยอุดหนุนนะ เจ๊เอาหมดนี่แหละ ขอชิมก่อนเลยนะ อืม อร่อยมากกินกับส้มตำคงฟินน่าดูเลย อืม อร่อยมาก ได้ยินว่ามาสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเห็นพี่เขาว่าหนูน่าจะไม่เหมาะ
อืม ไม่บอกตรงไหน มาทำมาทำเลยมาเจ๊รับ เดี๋ยวมันฝึกกันได้
แต่เจ๊คะ
อ้าวอย่าเดียวทำอะไรระวังหน่อยสิ ความอร่อยนะเนี่ย ความอร่อยทั้งนั้นเลยอืม
แต่คอนเซปต์ร้านเราต้องสวยเป๊ะนะคะเจ๊แล้วดูยีนี่สิ
ทำเลยทำเลยเจ๊รับ พร้อมทำวันนี้เลยไหมล่ะ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่นิวนะ เขาเป็นพนักงานอยู่มานานแล้วเขารู้ทุกอย่าง
เจ๊
ค่าแคบหมูเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเจ๊จ่ายฝากเก็บให้เจ๊หน่อยนะ เก็บดีๆนะ เจ๊จะเอาไว้กินกับส้มตำ
เจ๊นี่ อืม อร่อย สีผมเนี่ย เบอร์ไหนหมดก็ไปเอามาเติม
ค่ะ
น้องคะรบกวนดูสอเขียนคิ้วให้พี่หน่อยได้ไหม
เออ ได้ได้ค่ะ
ของบาวอิดนี่ค่ะ พี่อยากได้สีน้ำตาลอ่อน
เออ พี่นิวค่ะ ช่วยดูสอเขียนคิ้วให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็ดูเองสิ
คือ คือว่าหนูไม่รู้ค่ะ
ถ้าแค่นี้ไม่รู้แล้วเธอจะทำงานที่นี่ได้ยังไง
สีน้ำตาลอ่อน น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
เจ๊คะ
ว่าไงคะลูกค้า
เมื่อกี้มาซื้อสอเขียนคิ้วของบาวอิดเจ้าสีอ่อนแต่พนักงานน่ะหยิบสีเข้มให้เนี่ย
ตายแล้ว ใครเป็นคนแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊ หนูขอโทษค่ะลูกค้า พอดีหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เจ๊คะทำไมไม่รู้จักอบรมพนักงานก่อน ไม่มีความรู้แล้วมาแนะนำลูกค้าได้ยังไง
ขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะคะ มามาเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนสีใหม่ให้
ไม่เอาแล้วค่ะ คืนเงินหนูมาเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ เจ๊ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะตัง
คราวหลังอ่ะรับพนักงานก็เลือกหน่อยนะคะ ดูสภาพสิ หน้าก็ไม่แต่งคิ้วก็ไม่เขียน ยังกล้ามาแนะนำลูกค้าอีก
คราวหลังนะถ้าไม่รู้ก็อย่าแนะนำลูกค้ามั่วๆอีกนะชมพู่
น้องนั่นแหละ มีอะไรก็ไม่ยอมถามหนูเลยค่ะเจ๊
แล้วเรื่องการแต่งหน้าแต่งตานิวบอกน้องหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
ปรับปรุงตัวเองเลยนะชมพู่ ทำงานร้านเครื่องสำอางน่ะบุคลิกภาพน่ะมันสำคัญ
หนูขอโทษค่ะเจ๊ มะเหมี่ยวตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรคือชิก้า ฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวถามพนักงานก็ได้
อย่าไปถาม เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราไม่รู้เรื่อง
เอ้า ไม่ถามแล้วจะรู้เหรอ มันช่วยเรื่องอะไร
เธอไม่รู้หรอ พนักงานพวกเนี้ย ถ้าเราไปถามมันก็จะว่าเราโง่
เออเออไม่ถามก็ไม่ถาม เอ้า เซรั่มวิตามินซี วิตามินซีมันเอาไว้กินไม่ใช่เหรอ
ลูกค้าค่ะ วิตามินซีมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทาค่ะ มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ สอบถามได้นะคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ งั้นขอตัวนะคะ
ฉันบอกเธอแล้ว อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราบ้านนอก
ขอโทษ
เถื่อหน้าไม่ต้องมากับฉันเลยนะ อยากอาย
ลูกค้าสนใจตัวไหนถามได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ สวยทั้งสองสีเลย จะเอาสีไหนดี
หนูเลือกให้ไหมคะลูกค้า สีนี้สวยแล้วก็เหมาะกับลูกค้าดีนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกค้าคะเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ ลดราคาเหลือซองละสิบบาทเองนะคะ
เออเอามาเอามา คิดตังค่ะน้อง
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
น้องเดี๋ยวก่อน ทีหน้าทีหลังไม่ต้องให้พนักงานมาตามพี่นะ พี่อึดอัด
เจ๊สวัสดีค่ะ
แต่งตัวมาทำงานหรือจะไปไหนเนี่ย
ก็แต่งตัวมาทำงานสิคะ
แต่งตัวมาทำงานก็ให้มันเรียบร้อยหน่อยสิ จะโชว์แขนโชว์ไหล่มาอย่างนี้เหรอ
สิทธิส่วนบุคคลค่ะเจ๊หนูจะแต่งยังไงก็ได้ถ้าหนูพอใจไปทำงานก่อนนะคะ
ใหญ่มาเหมี่ยว
จะซื้อให้เปลืองเงินทำไมตัวทดลองก็มีให้ใช้ หอมมากเลยอะวันนี้ทาลิปอะไรดีนะ เบอร์ไหนดี เอาเบอร์นี้แล้วกัน โอ๊ยสีสวยมากเลย อุ้ยลืมทาแป้งได้ไงอะเอ้า หมดแล้วนี่ เฮ้ย เจ๊คะตัวทดลองแป้งตัวนี้หมดค่ะ
อืม
งั้นเปิดตัวทดลองใหม่เลยนะคะ
อืม ค่าตัวทดลองเดี๋ยวเจ๊หักจากเงินเดือนเธอเลยนะ
เอ้าแล้วจะมาหักจากเงินหนูได้ยังไงอะเจ๊
ก็เธอมาใช้อยู่ที่นี่ทุกวัน ใช้จนหมดหรือจะเถียง
ก็เป็นตัวทดลองหนูก็ใช้ได้ไหมอะ
ตัวทดลองฉันเปิดไว้ให้ลูกค้าทดลอง แต่เธอมาใช้ทุกวันจนหมด
หนูก็ต้องลองไหมคะเจ๊ ไม่งั้นจะบอกลูกค้าได้ยังไงว่ามันดีหรือไม่ดี
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลอง เขาเรียกว่าใช้ ใช้จนหมด ไปไปเปิดตัวใหม่ แล้วฉันจะหักเงินสิ้นเดือน
เจ๊
พี่คะ โลชั่นมาดามฟินกลิ่นไหนหอมอะคะแนะนำหน่อยค่ะ
มันก็มีตัวทดลองอยู่นะคะ ลูกค้าดมดูได้เลยค่ะ
พี่คะลิปสติกสีไหนสวยคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ลูกค้าทดลองดูได้เลยค่ะ
เออแล้วมันมีสีแดงอมชมพูไหมอะคะ
สีมันก็มีตามนั้นละค่ะ
เออ พี่คะช่วยแนะนำ ช่วยแนะนำได้ไหมคะ
ลูกค้าอยากได้ตัวไหนคะเดี๋ยวช่วยแนะนำให้ค่ะ
อยากได้ตัวที่มันกลิ่นหอมค่ะ
ตัวที่ลูกค้าเลือกก็หอมนะคะ ใช้ดีแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ
น้องพนักงานใหม่แนะนำลูกค้าดีจัง
น้องคะ
ให้ฉันเป็นหมอเจนนะ
น้องคะ
คะ
น้องคะ ช่วยพี่เลือกอันนี้หน่อย
เลือกอะไรคะ
พี่อยากได้น้ำยายืดผมค่ะ
น้ำยายืดผมอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ พี่เลือกดูเลยนะคะ
ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ มันมีตั้งหลายสูตร ไม่รู้ว่าสูตรไหนเหมาะกับผมพี่
แนะนำยี่ห้อนี้ค่ะ พี่ผมเส้นเล็กเหมาะกับสูตรสีน้ำเงิน
งั้นเอาตัวนี้แหละ พี่ฝากถือ น้องๆ พี่เอานี้ด้วยกระปุกนึง ถือให้พี่หน่อย น้อง อันนี้ด้วยจ้ะ ที่บ้านสระผมบ่อย
พี่คะใช้ตะกร้าดีกว่านะคะ
งั้นเอาไปคิดตังค์เลยค่ะ
น้องอยู่นี่มีหมวกคลุมผมอาบน้ำไหม
อ๋อ อยู่ล็อกสุดท้ายเลยค่ะ
ล็อกสุดท้ายตรงไหนอะ อ๋อ เห็นแล้ว โอ๊ยสิบบาทเองเหรอ เอาอันนึง โอ๊ย ทำไมมันขาดอ่ะ มันก็ใส่ได้นะ แต่ทำไมมันขาดอ่ะทำไมเอาของขาดมาขายให้ลูกค้า แม่ค้า เอาหมวกขาดมาขายเหรอมีหน้าเหรอมันถึงสิบบาท
อันนี้มันไม่ใช่หมวกค่ะลูกค้า มันเป็นกางเกงในกระดาษ
เอ้า ก็ไม่ได้มีเขียนบอกนี่ว่าเป็นกางเกงในกระดาษ เอาคืนไปเอาเงินคืนมา
ลูกค้าแกะขนาดนี้แล้วทางร้านไม่รับคืนหรอกค่ะ
ก็มันเป็นความผิดของทางร้าน ตอนมาซื้อก็ไม่มีใครไปแนะนำ แล้วป้ายก็ไม่มีเขียนบอกด้วย
ลูกค้าไม่รู้ก็ต้องมาถามสิคะ
ไม่เป็นไรแค่สิบบาท